สวัสดีครับ ผมนายชัชวินศรีมณี ตัวแทนจากกลุ่มสำรวจอ่าวบางตะบูน ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานเฉลิมพระเกียรติอ่าวบางตะบูน ตำบล บางตะบูน อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรีครับ วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเลย ไปสำรวจที่ท่าเรือกันต่อเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือบางตะบูน อำเภอบ้านแหลม ตำบลบางตะบูน แล้วก็จังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ป่าชายเลนแถบอ่าวบางตะบูนเป็นผืนป่าชายเลนอันอุดมสมบูรณ์ที่ตั้งอยู่ปากแม่น้ำบางตะบูน จังหวัดเพชรบุรี เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำหลากหลายชนิด เช่น ปลาตีนและกุ้งดีดขัน และเป็นแหล่งทำการประมงพื้นบ้านที่สำคัญ โดยเฉพาะการเพาะเลี้ยงหอยแครง นักท่องเที่ยวสามารถเดินศึกษาธรรมชาติบนสะพานไม้ หรือนั่งเรือชมวิถีชีวิตชาวประมงและป่าชายเลน รวมถึงชมกระท่อมกลางน้ำกระเตงที่ชาวบ้านใช้เฝ้าหอย นอกจากนี้ยังมีศูนย์อนุรักษ์ที่โรงเรียนบางตะบูนวิทยาจัด บริการมัคคุเทศก์ท้องถิ่นให้ความรู้